ถ้าเก็บเงินไม่อยู่ต้องรู้ 2 เรื่องนี้ครับ หลายคนมาปรึกษาว่าเนี่ยไม่เคยเก็บเงินอยู่เลย เวลาที่ใช้หนี้ก้อนหนึ่งไป ก็มักจะเกิดภาระหนี้ก้อนใหม่ขึ้นมา หลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมดวงซวยขนาดนี้ผมบอกจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องของดวงซวยนะครับ มันเป็นเรื่องของโลกภายในที่คุณต้องเปลี่ยน 2 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 คือคุณต้องเปลี่ยนให้ตัวเองอ่ะเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันจบสิ้นนะครับพูดแล้วเหมือนดราม่านะแต่ผมอยากจะบอกว่าเราต้องรู้สึกว่าเรามีสิ่งที่ดีๆมากมายในชีวิตเหลือเฟือเลย วิธีการที่เราทำให้เรามีสิ่งดีเหลือเฟือ คือการเปลี่ยนพลังงานความรู้สึกข้างในนะครับผมจะทำทุกเช้าเลยคือตื่นมาแล้วขอบคุณสิ่งที่ผมมีอยู่ 10 อย่าง อาจารย์บัณฑิตก็ทำแบบนี้ครับครูรุ้งก็ทำแบบนี้โค้ชหลายๆคนนะครับที่เป็นเพื่อนๆผมพี่ๆเนี่ยเขาก็ทำกันแบบนี้เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราเนี่ยไม่อยากจะใช้จ่ายเงินออกไปมากๆเกินความจำเป็นนะครับคือการที่เราเติมเต็มภายในของเราก่อน อย่างเช่นครูรุ้งอาจารย์บัณฑิตเนี่ยมีเงินเป็นร้อยเป็นพันล้านนะครับไม่ได้หมายความว่าการที่เขารวยแล้วเขาจะรู้สึกพอไม่นะครับเพราะมีบางคนที่มีเป็นร้อยเป็นพันล้านเหมือนอาจารย์บัณฑิตเหมือนครูรุ้งเนี่ยเขาก็รู้สึกขาดแล้วเขาก็พยายามจะไปซื้อนู่นซื้อนี่มากมายนะครับแต่ผมไปทานข้าวกันนะครับกับอาจารย์ผมก็เห็นอาจารย์ก็ทานข้าวมื้อหนึ่งแค่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับก็คือทานเหมือนคนปกติเลยนะครับแม้ว่าเขาจะมีเป็นพันล้านเขาก็ทานเหมือนคนปกติ แต่สิ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งคือเขารู้สึกขอบคุณทุกอย่างที่เขามีอย่างเช่นเขาขอบคุณที่เขามีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณที่มีคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณที่มีลูกสาว 4 คนที่น่ารัก ขอบคุณที่วันนี้มีโอกาสได้สอนคนไทยมากขึ้นได้ยกระดับชีวิตคนไทยบางคน ขอบคุณที่ได้มีโอกาสคุยกับมิตรดีๆ ขอบคุณที่มีกัลยาณมิตร ขอบคุณที่มีไอเดียใหม่ๆนะครับมาสอนผู้คนคุณเห็นไหมครับว่าเวลาที่เราอยู่ใกล้กับคนที่เขารู้สึกเติมเต็มภายในเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องกินอาหารแพงๆไม่จำเป็นต้องซื้อรถคันเป็น10 10 ล้านอาจารย์บัณฑิตมีเงินเป็นพันล้านนะครับจะซื้อ Lamborghini จะซื้อ Maserati ไม่จำเป็นอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้แคร์กับสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันอยู่นอกกายแต่สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจอาจารย์ก็คืออาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ได้เปลี่ยนคนไทยส่วนหนึ่งนะครับให้กลายเป็นผู้นำระดับโลกหรือเป็นผู้นำระดับประเทศนะครับดังนั้นให้คุณขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่นะครับอะไรก็ตามที่คุณมีอยู่ตอนนี้คุณขอบคุณแล้วคุณจะเสียเงินไปกับการซื้อสิ่งของนอกกายเนี่ยน้อยลงข้อ2นะครับคือการที่คุณรู้จักการดูแลเงินในกระเป๋าเหมือนคุณเลี้ยงลูกนะครับหลายคนไม่เคยพูดแบบนี้นะอย่างเช่นหลายคนไม่เคยเอาน้ำยามาเช็ดกระเป๋าผมเนี่ยมีกระเป๋าที่ภรรยาซื้อให้เป็นแบรนด์โค้ชนะผมก็จะทำความสะอาดมันทุกเดือนให้มันยังดูใหม่อยู่เสมอหลายคนก็บอกว่าทำไมต้องทำแบบนั้นเพราะว่าเรารู้ว่ากระเป๋าเป็นสิ่งเสมือนกับสิ่งที่เก็บเงินเหมือนบ้านของเงินดังนั้นเวลาทุกๆสิ้นเดือนนะผมก็จะมานั่งไล่ดูว่าในกระเป๋าผมเนี่ยผมเรียงแบงค์เนี่ยสังเกตนะครับลองดูนะครับผมเรียงแบงค์หันหัวไปทางทิศเดียวกันตลอดแล้วแบงค์